สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเคลียร์พื้นที่แล้วก็วางแผนจะทำ อุปกรณ์สำหรับ ตั้งกระถางต้นไม้นะครับ พอดีว่า ต้นไม้ที่ที่ตลาดนะฮะมัน สูงแล้วกิ่งโน้มเข้ามาภายในตลาด นะครับ เสี่ยงเวลาหน้าฝนนะฮะ อาจจะ หักกิ่งหักโดนร้านค้าได้นะฮะ แล้วก็มีต้นตายด้วยนะ มีต้นที่ตายต้องตัดออกนะฮะ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับ มะพร้าวนี่เวลาลูก หล่นใส่นะครับ หล่นใส่หลังคารถนี่พังเลยนะฮะ ก็เคยเจอปัญหานี้บ่อยนะครับ เราก็ต้องตัดออกนะครับ อันนี้เป็นมืออาชีพนะฮะ มืออาชีพรับตัดไม้อยู่แล้วนะครับ ตัดไม้เคลียร์พื้นที่นะฮะ นี่นะครับ มีเลื่อย เลื่อยนี่ใบมีใบอนุญาตนะครับ เคลียร์พื้นที่ออกให้ด้วยฮะ เก็บ แล้วผมก็เอามา สี่ห้าท่อนนะครับ ตัดไว้แล้วก็เอามาลอกเปลือกนะ จริงๆเขาบอกว่าถ้าจะให้ดีนะฮะ รอให้มันแห้งแล้วค่อยลอกนะครับ มันแห้งลอกแล้วมันจะไม่แตกนะ แต่ว่าเนื่องจากว่า ถ้ารอมันแห้งเนี่ยนะฮะ บางทีก็ อาจจะมี มดแมงอะไรเข้าไปอยู่ในเปลือกมันนะครับ ผมก็เลย ปอกก่อนเลยนะ พอมาถึงก็ปอกเปลือกออกนะฮะ แล้วก็ ลอกให้สะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไป สำหรับตั้งกระถางครับ กระถางต้นไม้นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเราซื้อนะครับ อันนึงเนี่ยนะฮะ หลายร้อยนะครับ หลายร้อยเลยนะฮะ อันนี้ก็จริงๆไม้เนี่ยก็จะทิ้งอยู่แล้วนะครับ บางที คนตัดนะฮะ ช่างที่มาตัดไม้เนี่ยเขาก็จะเอาไปใช้งานบ้างบางส่วนนะครับ ที่ที่ใช้ประโยชน์ได้ อย่างไม้มะพร้าวนี่มันแก่นนะฮะ เขาก็จะแปรรูปตัดเป็นไม้ ไม้หน้าสามบ้างอะไรบ้างนะ เอาไปใช้ใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันแก่นนะฮะ ผมว่าต้นมะพร้าวในหลายปีนะ ได้จะยี่สิบสามสิบปีแล้ว นะครับ แต่ต้นสูงมากนะฮะ สูงแล้วทีนี้ลูกหล่นใส่หลังคารถก็ได้ ก็เลยต้องตัดออกนะครับ ก็ลอกให้สะอาดนะฮะ มีอันนี้เอามาสามอันก่อนนะ พอใส่รถมาไม่ได้ ก็ ลอกเปลือกออก มีตะปูด้วยนะครับ ตะปูนี่ถามว่ามาจากไหนเพราะ คือต้นไม้ที่อยู่ในตลาดเนี่ยนะครับจะมี พวกพ่อค้าแม่ค้าก็ดีหรือร้านค้าก็ดีที่เขานำป้ายมาติดนะฮะ ก็จะตอกตะปูติดกับ ต้นไม้นะครับรอบๆตลาดเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะเป็นการ โฆษณา ประชาสัมพันธ์ร้านนะครับ เวลาเลื่อยเวลาตัดก็ต้องคอยดูนะแต่ตะปูนี่เวลาเราตอกเข้าไปตรงไหนเนี่ยมันจะ เป็น รอยจุดดำๆนะฮะอยู่ที่เปลือกไม้เราก็สามารถดูได้ เวลาเราเลื่อยแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ลอกออกนะครับเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วก็จะได้ไม้สำหรับวางกระถางแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ ตอนนี้กลิ่นยังแรงอยู่นะฮะเพราะว่าเพิ่งจะทำเสร็จใหม่ๆนะครับนี่นะฮะ สวยงามนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะฮะปกติอันนี้นะถ้าซื้อนะครับก็ประมาณ ห้าหกร้อย นะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะครับไหนๆก็จะทิ้งอยู่แล้วก็เอามาตั้งกระถางนะครับ